ขุดหลุมฝังทั้งสามตัวเลยนะ
อะไรครับอ๋อขอถ่ายหนะครับผมสวัสดีครับแม่ลูกคุยอะไรกันครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ครับอ้าวออกมาก็ร้องไห้แล้วแม่มีอย่างยังไงครับผม
แม่ไม่อยากร้องไห้หรอกสงสาร
สงสงเอ่อสงสารอะไรครับแม่
สงสารหมาเลี้ยงมาตั้งสามตัว
ครับผม
รักเหมือนลูกเลยนะไปไหนก็เอาไปด้วย
อ่า
ไม่อยากให้พูดถึงมันด้วยน้ำตามันไหลเองอะ
ครับ
ไปฝังด้วยกันทั้งสามตัวเลย
อ่าไอไอไอทองไอทองใช่ไหมแม่ไอทอง
จ้ะไอ้ทองตัวสุดท้าย
ตัวท้อยไอทองเที่ยวเที่ยวที่แล้วผมมายังยังเห็นอยู่เลย
ใช่ไปรักษาทั้งสองโรงพยาบาลแล้ว
ครับผม
ส่วนไอ้ลี่ไอ้ลี่ไปก่อน
ครับผม ครับผม
ไอ้ตังไปที่สองไอ้รวยไปที่สาม
อ๋อ ครับ
ไอ้ทองไปที่สี่
อ๋อสี่ตัวครับแม่ครับอ่ามันไปตาม
แม่นอนนอนไม่ได้เลยนอนไม่หลับเลยสงสารมันต้องลุกมันเฝ้ามันทั้งคืนเหมือนคนเลยนะ
ครับ ครับผม
หมากับคนน่ะเหมือนกันเลยใกล้จะตายต้องดูใจมันรู้เลยว่ามันเหมือนกับคนเลย
เอ๊ะเที่ยวแล้วมันก็ยังนอนดีอยู่นะแม่นะ
นอนดีอยู่
ครับ
มันก็ยังพูดกับแม่อยู่ร้องหาแม่อยู่
อืม อืม
พ่อเยาเขาก็ห่วงเขาก็พูดคุยกับแม่บอกว่าดูแลมันมันก็อายุมากแล้วแหละสิบกว่าปีแล้วก็ว่ามันก็ต้องไปแต่เราอะคือความรักอะนะไม่ว่าสัตว์นะ
ครับ ครับผม ครับ
ความรักที่เรามีให้มันมันก็รักเราตัวเล็กๆเวลาแม่ไปโรงพยาบาลหรือไปไหนมาอย่างเงี้ยเขาก็มาหอมแก้มเขาก็แบบเหมือนกับว่าไม่อยากออกจากตักเราอะ
ครับ ครับผมอืมอืมอ้าว
แม่เป็นคนเลี้ยงเป็นคนดูแลแม่รักมากเลยอะเพราะว่ามันไม่มีหลานไม่มีคนให้ดูแล
เหรอ ครับผม อืมอ้าวเอ๊ะมันตาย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 แล้วก็แม่เอาไปไว้ที่ไหนครับแม่ขอโทษนะ
ไปฝังไปฝังลึกๆอะ
เหรอ
ตรงเนี้ยที่มุมเนี้ยที่มุมบ้านตรง
อ๋อ เขาจะ
ต้นกล้วยใหญ่เนี้ย
อ๋อ
สามตัวเลยสามหลุม
นึก อ๋อเอา
ส่วนไอ้รวยเอาไปทางป่าอ้อยทางดงใหญ่เพราะมันตัวใหญ่มาก
อา เอาเอา ครับครับแม่มันเป็นธรรมชาตินะทุกคนหนีไม่พ้นนะ
ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะคนก็ต้องไปแม่ก็ต้องไปแต่ที่นี่เราอ่ะ
ครับผม ครับ ครับ อ้าว อาครับผมเอาแม่อาเอาสายใยเอาอะไรอีกเอามาครับคุณสู่สายใย
มันทำใจยาก แม่ว่าจะโทรไปบอกไอ้สุก็กลัวไอ้สุมันเสียใจเพราะมันมันรักไอ้สุมันห่วงมันก็รอไอ้สุจะกลับมาเพราะว่ามันก็จะไปตั้งแต่วันพระที่แล้ว
อ๋อ ครับ ครับผมแม่
ที่ที่มาจากพัทยาแล้วมันก็รอแม่มัน
อ๋อ ครับ
แม่ก็บอกว่าไม่ต้องรอนะลูก
อืมๆๆ
งวดนี้ก็รออีกว่าแม่ไปทำงานมันก็จะรอบอกว่าไม่ต้องรอ
ครับ อืมๆๆๆแล้วแม่ก็ไม่บอกอะไรเลยอะ
บอกมันให้มันหลับตาแล้วให้มันนอนไปสบาย
อืมๆๆอือๆ
มันก็เชื่อฟังแม่นะมันไม่ติงไม่อะไรเลยมันก็แบบ
ๆครับ
เหมือนว่ามันยังไงอะ
ครับ
ตามันค้างมันมันมองคอยแม่มันตามันค้าง
ครับ อ๋อ
หลับตาไม่ลงแม่ก็เอามือพูดกับมันว่า
มัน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 สื่อได้หรือว่าไงแม่
สื่อได้มันสื่อกับแม่ได้เพราะว่าสัตว์ทุกตัวไม่ว่าแม่เลี้ยงทุกตัวไม่ว่าอะไรแม่เหมือนเหมือนกับว่ารู้ว่ามันมันคิดยังไงมันยังไงเราเลี้ยงมันมาน่ะ
อ๋อ อ๋อ หมา ครับ
เวลามันมันเจ็บปวดแม่อุ้มมันมามันก็จะหลับในมือแม่นะเหมือนเด็กนะ
อืมอืม ครับครับ
อุ้มมาแม่ก็จะเอานอนในตักแม่มันก็จะหลับตามันก็จะหลับไปเลยเวลาแม่วางลงปั๊บสักพักหนึ่งมันไม่เห็นแม่มันก็ร้องร้องร้องแล้วร้องตามแล้ว
ครับ ครับ ครับ
พอแม่ไปปุ๊บแม่ก็จะคุยกับมันแม่ก็จะอุ้ม
ครับ
อุ้มแล้วมันก็จะเงียบ
ครับแม่
มันเหมือนเลยเหมือนกับคนเลยแหละ
ครับ ครับอืม
คนเรารักอะไรมันก็เหมือนฝังใจตรงนั้นแหละก็จะไม่ไม่พูดถึงไม่ไม่พูดให้ใครฟังด้วย
อืม ครับ
ถ้าพูดแล้วมันทำใจบางทีมันก็นึกถึงมันตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่อะไอ้เราทำใจไม่ได้
อืม ครับ ครับอืม
พ่อก็เป็นคนดูแลดีกับแม่นั่นแหละ
อืม
ก็คุยกับมัน
พ่อเขาพ่อเขาพ่อเขาก็รักหมานะ
รักพ่อก็เป็นคนใจดีรักหมา
ครับ ครับผม
ดูแลช่วยแม่ทุกตัวเลยทั้งหมดน่ะ
อืม ครับ
เขาก็บอกว่าเออมันไปดีแล้วแหละมันก็ไปทั้งสามตัวแล้วหมดห่วงแล้ว
อ๋อนี่ก็อยู่กับอยู่มาหลายปีแล้วสามตัวนะชุดชุด
สิบกว่าปีแล้วสิบสิบเอ็ดปีแล้ว
ชุด สิบเอ็ดปีชุดชุดแรกสามตัว
ชุดแรกสามตัว
อ้าวสายใยครับสวัสดีครับสุคุณสุครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอขออนุญาตอัดวิดีโอให้หน่อยนะครับผมเป็นหมาที่สูญเสียไปทั้งสามตัวที่เอ่อสู่สายใยเลี้ยงมานะมีตังแล้วก็มีอะไรนะ
ไอ้ทอง
ไอ้ทองแล้วก็
ไอ้บิลลี่
อะไรนะ
แล้วก็ไอ้ไอ้บิลลี่
บิบิลลี่บิลลี่
บิลลี่พุดเดิ้ล
บิลลี่ทองพุดเดิ้ลนะครับผมสามตัวที่เลี้ยงมา
แล้วก็ไอ้รวย
แล้วก็ไอ้รวย
ไอ้รวยหลังอานของแม่เก้าเดือนนะ
ไอ้รวยนี่หมานี่คือเราไอ้รวยนี่มันก็หมาพันธุ์
หมาพันหลังอาน
ครับผมอืมครับผม
มันกำลังแบบเด็กเหมือนกับว่าเก้าเดือนน่ะกำลังซนกำลังรู้ภาษานะ
แต่มันรู้จริงนะไอ้รวยเนี่ย
รู้ไอ้รวยเนี่ยรักแม่มาก
ครับผม
ไม่ว่าแม่จะมาทำกับข้าวในห้องครัวนะมันเอาไว้ในบ้านนะถ้ามันไม่มีทางออกมันโดดหน้าต่างถ้าเปิดหน้าต่างไว้มันจะเดินไปหาแม่เลยอ่ะ
ครับ ครับ
มันติดกับแม่มากไอ้รวยอ่ะ
ครับผม
ส่วนตัวเล็กมันออกไม่ได้หรอกมันเล็กมากหมาปอมมันตัวเล็กมาก
อ๋อนี่ครับ
หมาปอมนี่แม่
คือ คือคนเลี้ยงหมาก็รักหมาก็เหมือนลูกแม่ก็รักเหมือนลูกนะก็
รักเหมือนลูกเลยแหละรักเหมือนคนดูเอาใจใส่จนกระทั่งใจขาดกับมือกับตาที่เราเห็นเราที่จ้องมองมันว่ามันจะใจขาดตอนไหนมันเป็นยังไง
ครับผม ครับ
เราต้องดูบทจนว่ามันไปจากเราจริงๆอ่ะ
ครับแม่
มันหมาทุกตัวเนี่ยไอ้ไอ้ตังนี่ตายในอ้อมกอดเลย
ครับแม่
พอแม่ยังเอาไปโรงพยาบาลยังไม่ทันเลยไอ้ตังพออุ้มมัน พออุ้มก็จะไปหาหมอนี่แหละมันตายก่อนไอ้ตังอ่ะ ส่วนไอ้ลี่น่ะตาย
อ๋อ ไอ้ตัง
ประมาณหัวค่ำ
เหรอ แล้วไอ้ทอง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 
ไอ้ ไอ้ทองตายประมาณตีสี่กว่า
ครับผม
ไอ้ตังก็เหมือนกันตีสี่กว่าทั้งสองตัวเลยตังปลอมทั้งสองตัวตายแบบเวลาเดียวกัน
อ๋อ ครับ ครับ
ส่วนไอ้ตังตายในวันอะไรที่ว่าพ่อยาวบอกเออวันนี้วันดีนะตังเอ้ยอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นวันอะไรที่ผ่านมาน่ะ
อืม ครับ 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 ครับ
ส่วนไอ้ทองเนี่ยดีไม่ตกวันพระวันนี้มันตายเมื่อวานนี้มันยังไม่ถึงวันพระมันวันที่เก้าเมื่อวานวันนี้วันที่สิบ
ครับ อ๋อเป็นหมาของน้องสุสายใยนะ ครับผมก็เสียใจด้วยครับทั้งสามสี่ตัวเลยไม่ใช่สามตัว
สี่ตัว
ตายในปีเดียวกันแต่คนละวันปีปีนี้ใช่ไหมแม่ปีนี้ปี
ปีนี้เดือนนี้ด้วย
ครับ ครับอ๋อ
เอาสิบนาที
ครับ
อืมสิบนาทีคือ
นะฮะครับผม
ต้นแม่เราแม่เราเสียใจ
ทำใจบ่ได้
แม่เรา
อ่า
พอเย้าเรารู้ได้ว่าแม่เป็นยัง
ไห้
อ่า
ไง มึงต้องร้องอีกหลายตัวกว่ามันจะตายหมดเขาก็ว่าอย่างนี้
แม่ แม่
ครับ
เข้าใจ
หนูก็ไห้
เขาไม่ได้ว่าแม่เขาไม่ได้โทษแม่เลยนะเขารักทุกตัวที่แม่เลี้ยงนะก็ต้องดูแลช่วยกันนะ
หนูก็ สายใยก็ อืม
หนูก็ไห้ตั้งแต่อยู่อั่น อยู่อั่นบ้านแพงตา
คนเราเอาหมามาเลี้ยงนะเราต้องมี
ครับ
ตูบตาโปก่อนสิมาบ้าน
จิตใจกับเขาเขาก็รักเราเราก็รักเขา
ครับ
นี่แหละแม่ถึงบอกว่าการเลี้ยงหมามันมันหลายอย่างที่แม่ต้องแบบดูแลเขา
ครับ
มีอย่างเช่นหกตัวก็เหมือนกัน
ครับ
เรารู้นิสัยแต่ละตัวหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
เราก็รักเหมือนลูกทุกตัวรักเสมอกัน
เนี่ยมันก็ มีหมาอยู่ครับผมเนี่ยตอนตอนก็ปล่อย ช่วงปล่อยก็มีหลายตัวมันก็นอน
ใช่ปล่อยเป็นเวลาแล้วก็ให้กินเป็นเวลาแล้วก็ให้นอนกัน
แต่หมานี่มันจะจำกลิ่นเจ้าของได้นะครับผมจะจำกลิ่นเจ้าของได้ ถึงจะจากกันหลายเป็นปีกลับมาก็
มันก็เหมือนเดิมเพราะหมามันมันรู้ว่าคนเอามาเป็นเจ้าของไงมันรัก
สามสี่เดือน ก็ยังจำได้มันจะรู้เลยได้กลิ่น
พอดเอ้ย
นอนแล้ว
พอดนอนแล้วเหรอ
ครับ
แม่ให้กินข้าวนอนแล้ว
ลูก
ครับ
พอดกินข้าวแล้วเหรอพอดนอนแล้วเหรอลูก
กินเรียบร้อย
ครับ
หายใจใหญ่แป๊บแป๊บแป๊บ
ปล่อยพ่อปล่อย ได้ยินเสียงเมื่อคืนดีใจมาก
ครับผมก็เสียใจด้วยครับคุณแม่ครับเอ่อเสียใจกับคุณสายใยครับผมครับแม่ครับเสียใจด้วยนะครับแม่ครับ
เมื่อคืนนี้มาน่ะดีใจ เมื่อคืนนี้ดีใจแฮงพวกนี้แม่มานี่
สายใย
ก็เลยต้องปล่อยออกมาเล่นนำกรง
ครับ ครับ
เล่นเล่นนำ
ดีใจดีใจ
ครับ
เล่นนำแม่ก่อน
จนกรงจะพังแหละ
ครับผม
ให้ออกมาเล่นนำแม่ก่อนจึงไล่ให้ไปนอนในกรงคือเก่าเพราะว่าจุดอยากกันยุงหายยุงหลาย
ครับ ครับ ครับ
จักหน่อยก็สิปล่อย
ครับผมก็
มันเหมือนขาดอะไรสักอย่างจริงๆเพราะว่าเรามีหมาเล็กที่ได้อุ้มไง
ครับผมครับแม่ครับครับแม่ ครับแม่
มันคือจั่งว่ามันมันเลี้ยงเด็ก
ครับผม
เราตื่นขึ้นมาเราได้ได้ดูแลเขาได้อุ้มเขาได้คุย
น้อย
ครับ
กับเขามันเหมือนกับว่าชีวิตมันขาดไปทั้งชีวิตเลยนะ
ครับผม ครับผมแม่ครับ
คือจั่งลูกคือจั่งลูกตายแล้วว่าซื่อซะคือจั่งเสียลูกไปแล้วลูกตายจั่งซี้น่ะ
ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะแม่แต่ใจของแม่นะรักเหมือนกันหมด
ความรู้สึกเดียวกัน
ครับแม่ครับ
แหละแต่มันคนละประเด็นแต่ว่าอันนี้เขาไม่รู้อะไรเลยนะ
ครับครับ ครับผม
เขาเป็นหมาแต่เราสื่อถึงเขาได้ว่าจิตใจเขาเป็นยังไง
ครับ ครับผม
แม่รู้
ครับงั้นก็ครับผมก็เสียใจด้วยนะครับ
คือว่าแม่ฝันเห็นมันพร้อม
แม่ฝัน
ฝันเห็นซุมที่ตายไปแล้ว
คนหมาที่ตายไปแล้วทั้งสองตัวเนี่ยมาหามัน
ครับผม ครับผม
แม่คิดว่ามันต้องเป็นมันไม่รอดแม่รู้อยู่
ครับผม
มันก็ทั้งๆที่มันป่วยนะแม่ฝันว่ามันวิ่งไปหาเขา
ครับ ครับผม
ออกมาเล่นกับเขาอยู่ในบ้านนี่แหละ
ครับ อ๋อ ครับ
ซุมนั้นมาหามัน
มาหาไอ้ไอ้บิลลี่ที่แม่พูดให้ฟังก็ตัวข้าวอ่ะ
ครับ
กับไอ้ตังอ่ะ
ครับ เฮ้ยไอ้ตอนตอนที่ไอ้
บักรวยคือบ่เห็นแม่
ไอ้รวยไม่ฝันถึงเลย
ไอ้ ตอนที่ไอ้ทองกับอะไรที่ เอ่อ สุสายใยฝันอะ อะไรนะ ไอ้ทองกับอะไรที่มัน ไอ้ทองกับไอ้ตังเงี้ย
ไอ้ทองไก่ตัง
และไอ้ตัวไหนตายเออ ฝันยังไงครับผม ขออนุญาต
หนูฝันว่า
ครับ
เสือแล่นเข้าบ้านแล้วก็วิ่งไล่กัดหมา
ครับ
หนูก็เลยไปไปเอาหมาเล็กก่อนหมาใหญ่ก็คือน่าจะแบบมันมันน่าจะสู้ได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
หนูก็เลยวิ่งไปหาหมาสองตัวหมาปอมนี่แหละ
ครับ
หนูก็เลยเห็นไอ้กระตังไอ้กระตังมันตัวเล็กมันมันมันไม่ค่อยมันไปไหนไม่เป็นก็เลยเอาไอ้กระตังขึ้นมืออุ้มไว้
ครับ
แล้วไอ้ทองก็โดนเสือกัดตายคาปาก
ครับ
แต่ตื่นขึ้นมา ไอ้ตัวที่เรารอดน่ะเราอุ้มไว้น่ะกลับตาย
ครับ
แต่ไอ้ตัวที่ตายน่ะกลับเหลือกลับยังมีชีวิต
ครับตัวตัวที่ไม่ได้อุ้มกลับไม่ตาย
อืมตัวที่ช่วยชีวิตได้รอดแล้วน่ะกลับตาย
อ่า อ่า ครับ
แต่ตัวที่โดนโดนเสือกัดตายในความฝันน่ะคาคอตายเลยน่ะกลับรอดยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้คือตามกันไปหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับผมก็
ล่าสุดคือตายเมื่อวานนี้ตีห้า
ครับผม ก็คลิปนี้ครับแม่ครับครับ
ใครที่เลี้ยงหมานะทุกคนถามได้เลยว่าเขาจะรักหมาแค่ไหน
ครับผม ครับ ครับผมแม่ครับ
เขารักยิ่งกว่าลูกอีกนะ
ครับ
บางครั้งนะคนมันยังหากินได้นะหมาหากินไม่ได้
ครับผม
แต่เข้าใจว่าใครว่าจะว่าโง่ก็โง่นะแต่โง่แบบคนละอย่างกัน
ครับ ครับผมแม่
แต่แต่หมาเนี่ยมันมีซื่อสัตย์
ครับผม
แต่เขาเป็นสัตว์แค่นั้นเองแต่คนนี่ก็ยังดี
ครับผม ครับผม ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ของสุสายใยนะครับ มาดูคลิปสุสายใยก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ ด้วยความเคารพ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาต เอ่อ ถ่ายให้ เอ่อ สุสายใยนะ ผมออกมาเห็นงั้นผมเลยจับกล้อง เอ่อ ถ่ายเลย โอเคครับ ครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ ด้วยความเคารพครับ ร่ำรวย ร่ำรวย ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ